ครับพบกับช่างเอไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เราเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้าให้กับ Toyota Vios นะครับ ของเดิมลูกค้าใช้เป็นฮาโลเจน หกสิบครับห้าสิบห้า วัตต์ เดี๋ยวดูแสงเดิม แสงเดิมประมาณนี้ เดี๋ยวเราวัดค่าแสงดูว่า เดิมอยู่ ห้าพันสี่ร้อย ลักนะครับ ห้าพันห้า ห้าพันสี่ ห้าพันห้าแหละตีไปห้าพันห้าร้อยลัก เดี๋ยวมาดูตอนเปลี่ยน แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เอช สี่ นะครับ เวลาเปลี่ยนดึงปลั๊กดึงปลั๊กข้างหลังออกง่ายๆเลยตัวนี้ เป็นปลั๊ก เอช สี่ ตรงรุ่นเลย แล้วก็ดึงสายยางออกมา แล้วมันจะมีลวดนะครับ ดันลวดออก แล้วก็ดึงหลอดออกมาอ่ะใช่แล้ว เปลี่ยนหลอด ต่อไปเราใส่จานเข้าไปก่อนนะครับ ใส่จานแล้วก็ล็อกลวด ก็ใส่ฝายางเข้าไป อ่าแล้วก็ใส่หลอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเปรียบเทียบระหว่างแสงเก่ากับแสง แอล อี ดี ว่าแตกต่างแบบไหน และเดี๋ยวเราเปลี่ยนสองหลอดแล้วก็ ดูตอนจบอีกทีนะครับ อ่าเสร็จแล้วข้างแรก แล้วก็เสียบปลั๊กเลยตอนนี้ตรงรุ่นนะครับ อ่ามาแล้ว ค่าแสงก็จะประมาณนี้ ตรงใหม่ก็จะใส่ อ่าประมาณนู้นเทียบกันไปถ่ายไกลๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราวัดค่าแสงดูนะครับ ค่าตรงใหม่ได้มาเท่าไหร่ อ่าสตาร์ทมาที่สามหมื่น สามพันสามหมื่นสี่สามหมื่นห้าสามหมื่นหก สามหมื่นเจ็ดพันลักนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน อ่าอันนี้ก็สรุปได้มาเป็นหกจุดเจ็ดเท่านะครับ ค่าเดิมเป็นห้าพันห้าร้อยลัก ค่าใหม่เป็น สามหมื่นเจ็ดพันลัก ได้มาหกจุดเจ็ดเท่า อันนี้ก็เปลี่ยนสองข้างอ่ะไปดูข้างนอกอีกทีครับ